สวัสดีครับเดย์ทุกที่ฮะวันนี้เราอยู่กันที่วัดหัวเด่นนะครับ จังหวัดชัยนาทวันนี้เป็นบรรยากาศของการจองเหรียญรุ่นหนึ่งต้องบอกว่าเหรียญรุ่นนี้นะฮะได้รับกระแสที่แรงมากๆดูฮะแรงไม่แรงดูจากคนที่มาครับ นี่ฮะ นั่งกันนะครับ ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับดูฮะ นี่ฮะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะ ดูครับนี่แล้วก็ ชื่อเหรียญนะครับ ชื่อว่าเหรียญไตรมาส 68นะฮะรูปแบบเหรียญเป็นยังไงนี่มาเดี๋ยวไปดูกันครับ มาเดี๋ยวผมพาไปเอง นี่ฮะนี่ครับรูปแบบเหรียญนะครับ สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับ พระอาจารย์วิชัยวัดหัวเด่นวันนี้มีเนื้อทองคำด้วยนะครับ นี่ วันนี้มีเนื้อทองคำตอนนี้ทีมงานก็กำลังจัดเตรียมกันอยู่ครับนี่ฮะ โอเค ใครยังไม่ได้มารีบมาเลยนะ ยังทันนะครับ ตอนนี้นะ วันนี้เลยนะครับ นี่เวลานี้สดๆร้อนๆครับ